สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TimePlay Gatling กับผมคุณอานนท์กับช่วง Gundam Talk และวันนี้นะครับท่านผู้ชมฮะเราจะมา talk มาพูดคุยกันถึงเรื่อง Mobile Suit Gundam เรื่องใหม่ที่เป็นมังงะตอนนี้มีการพูดถึงกันอย่างมากเลยนะกับ Despair Memory Gundam Sequel Mobile Suit Gundam เวอร์ชันมังงะ ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องใหม่ เส้นเรื่องใหม่ เป็นจักรวาลทางเลือก Ultimate Timeline อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งไอ้เจ้ากันดั้มเรื่องนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจมากๆนะครับ ตอนนี้ก็มาได้หนึ่งตอน จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้ากันดั้มเรื่องนี้นะมีการเขาเรียกว่ามีข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับว่าจะมีการเขียนแล้วก็จะมีการรวมเล่มในวันที่ 29 สิงหาคมนะครับ ซึ่งในส่วนของข่าวคราวว่าใครเป็นคนเขียนอะไรยังไงตัวนี้ผมใส่ลิงก์ด้านล่างให้ละนะครับ ก็เข้าไปอ่านกันได้นะฮะ แต่ผมจะไม่ลง detail ตรงนั้นให้กันละกัน ความน่าสนใจของมันนะครับ มันอยู่ที่ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันดั้ม RX 78-2 นะครับ ใช่ RX 78-2 กำลังโดนเอาไปหย่อนนะฮะ เป็นแบบว่ากันดั้มชุบแป้งทอด เป็น T800 อะไรก็ว่าไปนะครับ เนื้อเรื่องนะครับของตอนที่1เนี่ยผมได้ใส่ลิงก์ให้อีกเหมือนกันนะครับ ใครสนใจภาคไทยภาษาไทยก็ไปอ่านได้นะ มีคนแปลให้แล้ว ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ ก็คนนี้แหละนะฮะขอบคุณจริงๆ ความน่าสนใจของเนื้อเรื่องนี้นะท่านผู้ชมใครที่อ่านแล้วมาคุยกัน ใครที่ยังไม่อ่านไปอ่านก่อนนะครับ ในส่วนของเรื่องนี้เนี่ยถ้าอ่านจากข่าวลิงก์แรกนะฮะจะมีการพูดถึงว่าเนื้อเรื่องนะมันเกี่ยวกับสงครามที่มีกันดั้มนะมีกันดั้มเป็นผู้นำในการสิ้นสุดสงคราม สิ้นสุดการนองเลือดนะและสุดท้ายเนี่ยตัวกันดั้มเนี่ยก็ต้องถูกทำลายไป เพราะเขามองว่ากันดั้มเนี่ยเป็นสุดยอดอาวุธนะครับและอาวุธเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นศัตรูกับความสงบสุขนะฮะกันดั้มเนี่ยก็จะต้องถูกทำลายไปตามระเบียบนะครับ ก็จะมีนายทหารนะจับเจ้ากันดั้มตัวสุดท้ายนะฮะลงไปทำการลงเตาไปเลยนะฮะชุบแป้งทอดไปซะนะครับเหมือนกับ T800 นะฮะและตัดไปอีก 20 ปีนะฮะก็จะมีกลุ่มคนนะฮะซึ่งเครื่องแบบทหารเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าสภาพบ้านเมืองเนี่ยดูเปลี่ยนไปนะครับผมรู้สึกว่ามันดูจะขมุกขมัวนะฮะดูไม่เหมือนกับโลกที่สงบสุขเท่าไหร่นะครับมีพระราชานะครับมีสนมหรือเจ้าหญิงอะไรนะน่าจะเป็นสนมนะฮะจับมนุษย์ป้านะครับที่ทำตัวมีความพิลึกนะฮะทำตัวพิลึกเนี่ยมาประหาร คิดว่าเป็นคนแปลกๆคิดว่าเป็นคนบาปคิดว่าเป็นแม่มดอะไรก็ว่าไปนะก็คล้ายๆกับแม่มดนะฮะทำให้ผมนึกถึง Witch from Mercury นะฮะแต่นี่น่าจะเป็น Witch อีก Witch หนึ่งนะฮะเป็น Witch มนุษย์ป้านะครับและทีนี้เนี่ยมนุษย์ป้าก็ถูกฆ่านะถูกประหารแล้วก็โดนเผาแล้วก็กลายเป็นเรื่องราวต่างๆนานาสุดท้ายก็กระเทาะเปลือกมนุษย์ป้ากลายเป็นสาวสวยนะครับประมาณนี้ไปอ่านเอาดูความน่าสนใจก็คือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมนุษย์ป้านะฮะโดนเผาและกลายเป็นผู้หญิงสวยนะครับผมไม่รู้ว่ามนุษย์ป้าคนนี้เนี่ยเขามีประวัติยังไงเพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้บอกอะไรเลยและในส่วนของกันดั้มที่ถูกชุบแป้งทอดนะถูกโยนลงไปในเตาเป็น T800 จะมีกันดั้มตัวอื่นหรือเปล่านะครับผมกันดั้มที่อยู่ที่หน้าปกเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับกันดั้มที่ถูกโยนลงไปในเตาโดนชุบแป้งทอดหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าดูสิอย่างตัวเอกเนี่ยเขาถูกเผาและกลายเป็นคนสวยใช่ไหมฉะนั้นไอตัวที่เหมือน RX 78-2 ถ้ามันลงเตามันจะขึ้นมาจะเหมือนตัวที่อยู่หน้าปกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่สามารถตอบได้เพราะมันมีแค่ตอนเดียวนะครับก็จริงๆเนี่ยผมค่อนข้างที่จะมโนเนื้อเรื่องมากๆเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าดูจากหน้าปกเนี่ยน้องนางเอกเนี่ยนะฮะที่เกิดใหม่จากเถ้าถ่านนะครับบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของชุดคนอ้วนหรือเปล่าอันนี้ผมก็แล้วแต่นะฮะแต่ส่วนตัวผมก็ยังพูดอะไรไม่ได้ผมก็มั่วๆเอานะครับผมตัวนางเนี่ยจะมีผมสีส้มนะครับประกายแบบเพลิงมากๆเลยอ่ะเขาเอาคอนเซปต์นกฟินิกซ์มาใช้ป่าวะท่านผู้ชมแล้วก็ไอตัวหุ่นผมเดาว่าน่าจะเป็นของตัวนางเอกนั่นแหละก็มีดีไซน์ช่วงปีกนะคล้ายๆกับขนนกเลยมันจะไปเล่นคอนเซปต์นกฟินิกซ์หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ถ้ามันเล่นคอนเซปต์นกฟินิกซ์เนี่ยผมว่านะความนิยมของเจ้า mobile suit ตัวนี้เนี่ยอาจจะสูสีหรืออาจจะมากกว่าเจ้ากันดั้มฟีนิกซ์ที่เอาชื่อของนกฟีนิกซ์มาดัดแปลงเลยฮะท่านผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะส่วนตัวผมมองว่าDespair Memory Gundam Sequel เนี่ยมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแหวกแนวนะครับผมและสร้างสรรค์มากๆเลยนะท่านผู้ชมยังไงก็ถ้าเกิดเนื้อเรื่องมันดำเนินไปมากกว่านี้อีกหน่อยตัวเอกได้ขับหุ่นหรืออะไรก็ว่าไปแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนึงถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสอ่านนะก็จะลองติดตามดูว่าตอนหน้าๆจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ช่องทางไปแกลลิ่งก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนขอมาแบบสั้นๆนะครับใครเข้าไปอ่านแล้วมาคุยกันใครยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในตอนนี้นะครับช่องผมเนี่ยก็ได้กำลังทำประวัติของเซต้ากันดั้มนะครับและจะมีการรีวิว HG Nadale และเปิดกล่อง HG เจ้า G-Cell Perfect Pack ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันไว้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ